วันที่ 8 กรกฎาคม 2565 รองศาสตราจารย์มาลินีจุโธปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ นำคณะผู้บริหาร คณาจารย์ พนักงานเจ้าหน้าที่ นักเรียนและนักศึกษา จัดกิจกรรมโครงการถวายเทียนพรรษา เนื่องในวันเข้าพรรษา ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ณ วัดบ้านถนนกระสัง ตำบลโคกเหล็ก อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการร่วมส่งเสริม อนุรักษ์ และสืบสานวัฒนธรรมไทย และเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกในด้านประเพณีและวัฒนธรรม ให้กับคณาจารย์ พนักงานเจ้าหน้าที่ นักเรียนและนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน กิจกรรมในโครงการเป็นการร่วมกันบริจาคเงินสมทบผ้าป่าสามัคคี โดยผู้บริหาร คณาจารย์ พนักงานเจ้าหน้าที่ นักเรียนและนักศึกษา เพื่อนำไปถวายพร้อมกับการถวายเทียนพรรษา ผ้าไตร ย่าม ธูปเทียนแพสักการะ เครื่องไทยธรรม โดยมีผู้บริหาร คณาจารย์ พนักงานเจ้าหน้าที่ นักเรียนและนักศึกษา เดินทางไปร่วมทำบุญในครั้งนี้เป็นจำนวนกว่า 100 คน ซึ่งในปีนี้มียอดบริจาคทำบุญให้แก่วัดบ้านถนนกระสัง เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 59,999 บาท